สวัสดีครับบ่าวนาอีสานหาอยู่หากินครับ มื้อนี้สิมาทดสอบหน้าไม้ S3 ครับ ยิงลูกเหล็ก8มิลครับ ยิงศูนย์เปิดนะครับมื้อนี้ สิยิงเฮาสิยิงศูนย์เปิด สิยิงในระยะ20เมตรครับ พูด เป่าของเฮานี่ ให้แม่เพิ่นไปก่อนเนาะเฮาจั่งสิยิง แล้วเบิ่งเป้าเฮา นี่เป้าเฮาเป็นปลากระป๋องครับ สองป๋อง ระยะที่เฮาจะยิงก็20เมตรครับ เดี๋ยวสิก้าวให้เบิ่งครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21นี่ครับประมาณ21ก้าว ก็ประมาณ20เมตรครับเดี๋ยวสิมาลองยิงเบิ่งครับว่าสิถืกบ่ ติดตามไปนำกันครับ มาครับสิยิงหน้าไม้ S3 ศูนย์เปิดระยะ20เมตรครับ มาเบิ่งครับว่าสิถืกบ่ เป้าเฮาอยู่พุ่น มาครับปัจจุบันนี้ โดนแล้วครับ นัดที่2ครับ เรียบร้อยครับ2นัด นี่เป็นแม่นเลยครับหน้าไม้ S3 เป็นอย่างไรเนี่ยครับสำหรับการยิงศูนย์เปิดของเฮามื้อนี้ระยะ20เมตร ด้วยหน้าไม้ S3 ครับ แม่นๆเลยครับ ก็ไปใส่หาอยู่หากินอยู่ครับ ความแม่นก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามให้แน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ